แล้วตอนเสิร์ฟกูสาวอะไรเงี้ย
เทนนิสเลยค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้พัง
เดี๋ยวพรุ่งนี้เพื่อนได้
เดี๋ยวที่มา
เปรี้ยวมา เปรี้ยวมากสุด
ไอ้แจ็คอะแม่งตีได้แต่กูตีนี่ผ่าน
มันไม่ได้ตีมันนาน
ไอ้แจ็คไม่ตีได้แต่กูตีข้าโคตรตีเลยไม่กระโดด
เขาใช่เขา
แต่มันก็ตี
คิดเอง
ฮะ
ถ้าคิดเองพวกนี้
ไม่แต่มันก็ตีลูกนะ
ไม่แต่ตีได้ไงไม่ตีเลย ถ้าไม่แบบ
ไม่ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะตีได้นะเออทำไมมันเหมือนกับตีไม่ได้แต่มันทำไมมันตีได้
เขาซ้อม
อ๋อ
ไม่ใช่มึงมีคนเดียวที่เรียน
แจ็คไม่เคยเรียน ไม่
น้อยน้อย
แจ็คจริงๆก็
เรียนไม่เคยเรียน
เคยเรียนกับคุณไอเนี่ยที่
เฮียเคยเรียน
คุณต่อไง
เนาะ
ตอนป.2
แม่เคยพาไปเรียนที่นฤมิตไอ้นฤมิตไอ้ที่ตอนนั้นเด็กน้อยอ่ะ
เออไม่ใช่เลยตรงนั้น
กีฬาเดียวที่กูรอดอ่ะนึกไม่ออกนะกูเรียนมาเกือบทุกกีฬาไม่เอาสักอัน เขาเรียกว่าตีเป็นทุกกีฬาแต่ไม่ได้ดีสักกีฬา
บ้าน
ก็ไม่ได้ดีเหมือนกัน
เทนนิสอ่ะ
ก็ไม่ได้ดีเหมือนกัน คือกูเข้าสังคมได้ทุกกีฬาแต่ถ้าเอาชนะคือกูไม่ต้องรับ
เล่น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 
กูไม่เป็นหมดแต่ว่ากูสามารถเล่นได้หมด
เป็นหมดกินสามารถ
ไม่กูเล่นได้หมดแต่ว่าไม่สามารถได้ดีสักอย่าง
อย่ามาถามว่าจะเอาชนะนะไม่มี
ไม่จะว่าไง
ชั่วโมงนี้เราตีไม่ของเขาเอง ถามมา
โดนปลาเปลี่ยนเลยพลาด
คือเขาซื้อรองเท้าตีแบบด้วยเหรอ
ของแม่
เนี่ยตอนนี้กูทำตีนตั้งแต่ แล้วกูแต่มีหูที่ตีกูกลัวมากตอนนี้กลัวตีนมากใส่ถุงเท้าอยู่นะแต่กูกลัวตีนหูคนอื่นมาก
เศร้าไหม
ไม่หรอกไม่ใช่ของเราแล้วตีได้
เดี๋ยวจะเอาตรงๆนี้อ่ะ
นี่เย็บมาเลย
โอ้ยไอ้พี่ นิ้วโป้งกับส้นกูไม่สองข้างที่อยู่ที่พื้น มึงดู มึงดูดิกูโกหกที่ไหนอ่ะ นี่อยู่ข้างใน มึงเห็นป่ะ มึงเข้าใจไหมตอนที่ตีแต่ละลูกของมึงอะนิ้
โอ๊ย ปวดกราม
วโป้งกูกับส้นกูที่อยู่ที่พื้นเลยตอนกูวิ่งไปรับแต่ละลูก
ปวดกรามว่ะมา
ไม่ยกบอกให้เขาตายไปหมด
ไม่ใช่แล้วรองเท้าจะไปไหนหมด
ชอบที่เก็บรองเท้าที่นี้ไม่ใช่รองเท้าแบต
อ๋อไปซื้อได้แล้วแต่ต้อง
อ๋อกูไปตีแบตใส่รองเท้าวิ่ง
เข้าวงการแล้วไม่ได้แล้วต้องเข้าแล้ว
มันพังจริงจิ๋มวงอ่ะ
ไม่มาอย่างนี้สนุกมาหลายๆคนเนาะ
เรากระโดดได้
เนาะ
ซื้อได้ตีให้จริงก่อนลองซื้อ
ตีให้ครบอาทิตย์ละเดือนก่อน
จิ๋มรองเท้าไทยมีมา3คู่
มันก็ซื้อพวกวิกเตอร์เนี่ย1,000 กว่าบาท
รองเท้าไทยมีมา3คู่ 39ซื้อทำไมก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย
เคยก่อน อะไร
ฮะ
เรือส่งแบบ
9.5 A10 มึงใหญ่กว่ามั้ง
ไม่ กูรองเท้าบาสกูเล่น
ไม่เล่นกูเคยให้มึงมีหลังกูไม่ได้
ไม่แต่ว่า กูมีรองเท้าบาส
เฮ้ยรองเท้าบาสกับรองเท้าเทนนิสนี่เหมือนกันมั้ย
ไม่มีใครใส่ได้
ไม่มีอะไรเหมือนกันเลย
สนามมันเป็นสนามเดียวกันไม่ใช่หรอ
ไม่
สนามเทนนิสมันเป็น indoor กับ outdoor รวมกัน เอาคอร์ด รองเท้าเทนนิสมันเรียกว่ารุ่นพวกอะไรวะรุ่นสูง
โอ้ยเข้าใจแต่ว่า
แล้วว่ามันไม่ เอ้ยมัน feel นี้
อย่างนี้เลย
แต่ว่าไม่สีเหลือง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันมีอันสีเหลือง
ไม่เหลือง
โฟข้างวัดที่เล่นวันเสาร์ มาโนก็เล่น
อ๋อเหรอลุงจันเหรอ
เขาก็เล่นเป็นรอง
เอาไปหาเขาด้วย
ไอ้มึงมานวดกูดิเออหาอะไรเนี่ย
หมอ
เจริญศิลป์
อะไร
นี่ไง
เอาดิ
ไป
ไปต่อครับไปต่อนะ
ไปต่ออ่ะเอาเลย
ไม้ไหนดีบ้างวะเจอไม้เฮ้ยเฮียแม่ง
เฮ้ยพี่พีท
เฮ้ย
เออแม่งเรียกอย่างนี้เลยไปไปไปจัดจัดจัดไปพี่ไป
เดี๋ยวอิ่มคู่ไป
ไปมา
อ๋อมันอยากเจอนี่หว่ามันต้อง
ไม่ชนะหรือเปล่าไม่รู้
ไม่หมาคู่พี่
โอเค
นี่ไงแค่ได้นี่กูแข็งแล้วแข็งแล้วมัน
มีลูกมานี่นี่ลูกใหม่เลยลูกหยิบไป
ไม้มันเบาเกินคุมยากเนี่ย
ใจเย็นใจเย็นมา ลูกก่อนลูกกันก่อน
มาแม่งเป็นในหยด
เฮ้ยพี่ เดี๋ยวพี่ถ้าลีลาเดี๋ยวตบสั่งสอนแม่งเลย อะไรอะไรสอนถ่ายรูปด้วยถ่ายรูปด้วยยังถ่ายรูปด้วย
กดวิดีโอไว้เลย
เอาใหม่เอาใหม่เอาพี่เอาใหม่
โยก
1-0 1-0 1-0นะคะ
ไปลง เดี๋ยวไอ้กิน
ไม่รับเดี๋ยวกูรับลูกแม่เลยตอน เมื่อกี้แม่งแบบ
2-0โอ้ยขอโทษ
เมื่อกี้กูไม่เห็น
แจ๊คแจ๊คไปตีนี่เลยก่อนมา 2ไปตีเลยลูกก่อนมา
นะมา
ไม่ดี